คุณอนุทินชาญวีรกูลไงภูมิใจสิเพราะสามารถทำให้อสมเนี่ยได้รับค่าตอบแทนเพิ่มขึ้นโอ้โหนะต้องบอกเลยว่าไอ้เพิ่มตอนไหนเนี่ยมันไม่ซึ้งเท่าเพิ่มตอนจะเลือกตั้งนี่แหละคุณพิเชษฐ์นะ
ครับ อืม เออ ครับ อืม เออ เออ
เออแล้วเพิ่มเป็นเท่าตัวด้วยนะจากพันหนึ่งเป็นสองพันเนี่ยไม่ทัชใจได้ยังไงทัชใจเพราะว่านำเสนอเข้าสู่ครม.ด้วยลายมือของตัวเองอีกต่างหากนะ
อืม ใช่ อืม อืม อืม
เออสื่อมวลชนก็คือฮาเลยทีเดียวเพราะเจ้าตัวเองก็โพสต์เอาไว้ใน
ครับ
Facebook ของตัวเองด้วยนะภาพต้นฉบับลายมือเขานะคะทีมงานเมื่อกี้เพิ่งส่งกันให้ได้แล้วนะขึ้นเลยค่ะนะคะก็จะเห็นนะคะมีลายมือนะด้วย
อ๋อ เออ ครับ
ภาษาไทยนะคะเห็นตั้งแต่
ครับ
หน้าปกแฟ้มนะคะปกแฟ้มก็เขียนบอกว่าห้องประชุมคณะรัฐมนตรีอนุทินชาญวีรกูลเจ็ดมีนาคมหกหกการเพิ่มค่าตอบแทน
อืม อ๋อ